ใครไปก่อน
เฟรม
เฟรมซิ่งเกินไป again
ไม่เก็บเพชรได้ไหมลงมาเลยอะ
ได้ เพราะว่าก็ไม่ได้เก็บตั้งแต่ข้างบน
เก็บเงิน20,000
เราเน้นกลับบ้าน เราไม่เน้นเก็บเพชร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เน้นเก็บเพชรไงทำไมลงมา อ๋อ
อ๋อ หมายถึงว่าไม่ผ่านตรงเขียวๆเนี่ยเหรอ
เออนี่ทางลัด
เออว่ะฉลาดแล้วฉันลงมาทำไม ฉันนึกว่าไม่เก็บเพชรตรงไอ้ไม้ๆนี่
อะไร
เหนื่อย เย้ โอเคหมดเวลา2 ทุ่มแล้วทุกคน เฮ้2 ทุ่มแล้ว เอ้ยไม่ใช่2 ทุ่ม2 ชั่วโมงแล้ว เกมใช้สมองก็เก่งนะเนี่ย แน่นอน ไปทีละคน ใช่ไหมหนูก็ว่าไปทีละคนอันเมื่อกี้ ครบ2 ชั่วโมงแล้ว
ลงแล้ว
ขอบคุณ everybody นะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์ใครมาไม่ทันตอนแรกเราเล่น ROV วันนี้เราแรงขึ้นอลิซาเบธขึ้นแค่1 ดาว น้อย <laughs> น้อยมาก
เป็นต้องลงมา
แล้วก็มาลงเล่นน้ำกับไฟต่อ เห็นไหมพี่ตัวคนบอกว่าเฟรมอย่าลืมมา cast เกมนะ you know กรีดด้วยเหรอเกมนี้ เกมนี้มันแบบ
เอ้ยเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
เล่นบ่อยแล้วมันหัวร้อนอะ
อ่ะปิดแล้วตามมาคุย
อะไรอยากคุยกับฉันหรอ คุยอะไร <laughs> อุ้ยเฟรมเซตหน้ามาเป็นชั่วโมงเลยนะดู มาทำอารยธรรมแบบนี้ได้ยังไงอะ
เอ้ย
อยากฟังเพลงมาปรอครับ บน stage ไง เธอก็เห็นแล้ว ฉันก็เห็นเธอ มา cast เกมบ่อยๆนะเฟรมด้วย
เดี๋ยวมาค่ะ
เฮ้ยทำไมมาเสียง18ขนาดนั้นนะ
แต่ถ้าพี่
เดี๋ ยวมาค่ะ
แต่ถ้าพี่เนยมา
จ้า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 
cast แล้วเพชรจะมา cast ด้วย
พี่หน่อย พี่หน่อย
ไม่ได้เคย cast ยัง
พี่หน่อยไม่ได้ cast เกมปะ
ถ้าเขาลงเขาก็ลง
โอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาลง
ก็ดูตารางไง
ไม่ มันต้อง
ไม่เขาเดือนลงเดือนสมมติเดือนนี้เดือนหน้าเขาลง
อ๋อ สรุปเดือนหน้าเขาไม่ลง
ไม่เป็นไรรอได้ แต่
bye bye
แต่อย่าเลยเพชรไม่เล่นเกม
หน้ามาเด้งกว่านี้ก็หน้ามาเยอะกันแล้ว เฮ้ย อันนี้ชมหรือบูลลี่
ยกหยอก
bye bye เฮ้เฮ้ยชาดิดาดิดา
ได้
ดูไลฟ์พี่ฮุบต่อได้นะคะ bye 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 ปิดเยี่ยงอะไรนะ โอเค ปิดตรงนี้ เกมไม่เคยได้ยินเสียงเฟรมเวอร์ชันบูบี้ดิ
ฮะ
เสียงเฟรมเวอร์ชันบูบี้ น้องเฟรมใช่ไหม bye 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 เดี๋ยวไม่มีรูป cap ไง เราต้องให้เวลาเขา cap หน่อย ทั้งเกมหน้าอยู่แบบเนี้ย